โอ้ อันนี้ไม่ใช่ไข่พระอาทิตย์ อันนี้ไข่เค็ม อ๋อ โอ้เคยกินไหม
อร่อยก็ มันต้องอร่อยแหละ เพราะว่ามันเป็น อาหารซอง นี่ก็มิโซะซุปซอง แล้วก็ สแปม แต่ซื้อข้าวมาผิด ตอนแรกเราหาข้าวไทยไม่เจอ เจอแต่ข้าวอินเดีย แล้วข้าวอินเดียไม่อร่อย มัน เราหุงผิดเองแหละ เราหุงให้มัน แข็งอะ เพราะว่า ข้าวไทยเราใช้น้ำน้อยอะ กลิ่นเขาไม่เหมือนข้าวบ้านเรา กลิ่นมัน ไม่หอมอะ แต่ถ้าแต่ก็กินได้ เพื่อเอาแบบ ประทังชีวิตอยู่ <laughs> มันก็ประหยัด ทำเองประหยัดกว่า เพราะว่าที่นี่ค่าเงินมันประมาณตีสักยี่สิบสาม ก็ สมมติกินข้าวมื้อนึงนี่ก็ตก จานละสี่ร้อยขึ้นอะ แต่ที่นี่คือทุกอย่างคือแพง ซูชิ ซูชิโรก้อน ก้อนแค่เนี้ย ครึ่งด้วยซ้ำเนี่ย ซูชิก้อนแค่เนี้ย ประมาณ สามสี่ เหรียญ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆปรับตัวไป
วันนี้เราก็จะไปตลาดนัด West End Market คล้ายๆพวก Farmer Market แต่แหละ แต่ว่ามันจะมีพวกผักผลไม้ขายของถูก วิธีไปก็คือนั่งรถเมล์แล้วก็นู่นเดินข้ามสะพานไปนู่น แผนของเราวันนี้ก็คือไปดูราคาผักผลไม้แล้วก็ซื้อต้นไม้เข้ามาแต่งห้อง
นี่คือวิวข้าม แม่น้ำ สวยมาก วันนี้ว่าจะลองไป West End Market ไม่รู้เป็นไงเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนตลาดนัดบ้านเราอ่ะ มันจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ นั่นแหละตลาดนัดอะ <laughs> ขายพวกของสด แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าของ คิดว่า Art Craft ด้วยมั้ง แต่ว่า เดี๋ยวก็รู้ จริงมันมีวิธีเดินทางหลายทางนะ แบบว่านั่งรถเมล์ สองสายอะต่อกันก็ได้ หรือว่าจะอย่างที่เราทำก็คือ นั่งจากที่พักมาลงสต็อป หนึ่งแล้วก็เดินต่อเอง คือเดินมันก็ชิวๆไงมัน ไม่ใช่เดินอากาศร้อนบ้านเราอะ อันนี้มันได้วันนี้ยี่สิบห้าองศา ท้องฟ้าดีมาก แต่จะถึงได้ยัง นี่เดินมายี่สิบนาทีแล้ว จะ โอ้ จะถึงได้แล้วยัง มาถึงแล้ว มาดีมาก
แล้วเราก็มาถึงช่วงหาของกิน ก็เดินตั้งนานกว่าจะเจอสิ่งที่อยากกินก็คือเป็นร้านข้าวไทย มากินอะไร ข้าวไข่เจียว
ริมแม่น้ำ เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่งละ ค่อยไป ค่อยกลับบ้าน ไปกลับห้อง จริงๆเขามีเรือข้ามฟากแต่ว่า มันไม่วิ่งอ่ะ ไม่วิ่งก็อย่าวิ่ง นี่จริงๆเราแค่ข้ามฟากไปนี่เว้ย ว่ายน้ำไปได้ปะ <laughs> แล้วดูความ ใกล้ชิดกับธรรมชาติของเรา นี่คือในเมืองนะ เนี่ยเป็นตึกน้ำ อ๋อนี่เป็นน้ำก่อยนี่หว่า นึกว่าเป็นน้ำจืด แม่น้ำอะไรเงี้ย น้ำก่อย แต่ชอบทางเดินที่นี่นะ มันแบบว่า มันเดินได้เรื่อยๆอ่ะ อันนี้มองเรื่องสภาพอากาศออกไปเลยนะ หมายถึงแบบความต่อเนื่องของการสัญจรอะไรเงี้ยแบบ เท้ารถเรือ แต่เรือนี่ไม่เคยลองเหมือนกันหรอก แต่ที่นี่คือทางเดินอ่ะ เดี๋ยวดู เนี่ย มันเดินได้ตลอดเว้ย มันมีทางที่เป็นแบบทางคนเดินจริงๆอ่ะ เนี่ยที่เป็นเท้ากูเดินเนี่ย กับที่แบ่งเป็นรถ เลนตรงเนี้ยก็คือให้รถยนต์จักรยาน รถสกูตเตอร์อ่ะ ปั่นใช้ไปเลยแก แต่ทางเนี้ย คนเท่านั้น หรือใครจะ <laughs> ใครจะเล่นเสียว ปั่นเส้นนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ รักษาตัวเองละกัน ใกล้ความจริงแล้วจะได้ข้ามสะพานแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวไป ขึ้นรถบัส station ตรงไหนวะ อยู่แถวๆนี้มั้งจำไม่ได้ ฉันข้ามสะพานไหนวะตอนนั้น อันนี้ขึ้นตรงไหนอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็ได้นะ แต่ว่า ขึ้นตรงไหนอ่ะ เฮ้ ขึ้น แต่ว่า มาที่นี่ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเตรียมตัวอย่างดี นี่ครั้งแรกไม่เป็นไรแต่ว่า คือเราซื้อกีวีมาใช่ไหมเรานึกว่าเขาจะมีแบบ packaging ให้หรือมีอะไรอย่างงี้ ไม่ <laughs> เป็นถุงๆ แล้วเนี่ยตอนนี้กีวีเราตายไปแล้วหนึ่งลูก ตัวแบะเชีย เอ้ยแต่ไม่เป็นไร ได้กินของราคาถูก และดีด้วยมาฟู้ดแลนด์ เลิศ เจอแล้ว เออ ก็ทางเดิมที่มานี่หว่า เฮ้ หอบเหนื่อยมาก <laughs> แต่เมื่อกี้ เอาจริงเมื่อกี้ถ้าเกิดแบบ มันมีทางข้ามก่อนหน้านี้แล้วก็ข้ามนะ เพราะว่า ใต้สะพานอะ homeless เยอะมาก เยอะแบบเยอะ แล้วจะบอกว่าไม่กลัวก็มันไม่ใช่ความจริง <laughs> เรากลัวและเป็นผู้หญิงอีกคนเดียวเอเชียด้วย ไม่เอา <laughs> ไม่เอา ต้องรีบแบบตัดหา หาทางที่แบบข้ามได้ใกล้และเร็วที่สุดก็คือ มันคือเส้นนี้แหละ แต่เมื่อกี้แบบ เราขี้ระแวงด้วยแหละเราพารานอยด์อะแต่ว่า ปลอดภัยไว้ดีกว่า ก็เลยรีบเดินรีบแบบตัด เพราะว่าไม่มีใครเลย ไม่มีใครเดินกับฉันเลย <laughs> เหนื่อย เหนื่อยเดินหนีกับเดินขึ้นเนินเนี่ย เดี๋ยวเจอที่ที่พักแล้วกัน ตอนแรกก็งงว่าจะข้ามถนนไปขึ้นป้ายรถบัสยังไง นี่ค่ะ ทางเดินกลับ ใต้ถนน ฮัลโหล ทำฉันงงหนักมาก ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไป